สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 16 กันยายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบากับอาร์เซนอล PSV กับแซงซิลัว สเปอร์กับบียาร์เรอัลยูเวนตุสกับบูเดเซียดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดกับโอลิมปิกมาร์เซย์และเบนฟิก้าพบกับคาราบักต่อกันที่ศึกคาราบาวครับคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่าและปิดท้ายที่คริสตัลพาเลซพบกับมิลล์วอลล์นี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว V ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
เริ่มต้นกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีครับเกมระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับอาร์เซนอลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อครึ่งลูกผลงานกับพวกกันในเกมล่าสุดนั้นเป็นอาร์เซนอลที่เอาชนะไปได้ 3-0 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบาชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้โอซาซูน่า 0-1 แพ้เรอัลเบติส 2-1 ชนะราโยเบเยกาโน 1-0 ชนะเซบีย่า 3-2 และแพ้อาร์เซนอล 0-3 แอตเลติกบิลเบาคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 หลังได้อันดับที่ 4 ศึกลาลิกาสเปนในฤดูกาลที่ผ่านมาและผ่านเข้ารอบลีกเฟสโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ดีเกมนี้นิโก้วิลเลียมปีกซ้ายตัวเก่งซึ่งเจ็บโคนขาหนีบจากเกมทีมชาติต้องลุ้นเช็คความฟิตอย่างหนักครับขณะที่อูไนเอกิลุสกองหลังอีกรายก็เจ็บหัวเข่าช่วยลงสนามแน่นอนแต่ข่าวดีสำหรับทีมก็คืออเล็กปาดิยาในทวารและเยรายอันบาเรสกองหลังพ้นตัวแบนในลีกกลับมาทางด้านของอินยิโก้เลโกเอกองหลังเจ็บโคนขาหนีบและเบนยัสปราโดสกองกลางเจ็บหัวเข่า2รายนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตคาดว่ากุนซือเอเนสโตบรันเบรเดกุนซือจอมแท็กติกจะจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งมาโรนซานาดีลงล่าตาข่ายโดยมีอเล็กเบเรนเก้ไออานซานเซตและอินยากี้วิลเลียมปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องวางมิเกลเจ้าเรกิซาเอ็นยิโกรูอิสเดการาเลตาคุมเกมร่วมกันแนวรับดานิเอลบีเบียนกับไอตอปาราเดสผนึกกำลังคู่เซนเตอร์ส่วนฟูลแบ็กจะเป็นเชซุสอาเรโซและยูรี่เบชิเช่วิ่งริมเส้นด่านสุดท้ายอุไนซิโมนมือหนึ่งทีมชาติพร้อมเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ชนะลีดยูไนเต็ด 5-0 ชนะแมนยูไนเต็ด 1-0 ชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 และแพ้บียาร์เรอัล 2-3 ไอปืนใหญ่รองแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 ฤดูกาลติดต่อกันปีที่ผ่านมาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นผลงานดีที่สุดในถ้วยหูยักษ์นับตั้งแต่เข้าถึงรอบตัดเชือกเมื่อฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ครับสภาพทีมจะขาดวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ตัวหลักที่เจ็บหัวเข่าและมีโอกาสพักถึง 4 สัปดาห์ขณะที่เบนไวท์แบ็คขวาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บกลับมาเป็นทางเลือกเช่นเดียวกันกับคริสเตียนนอกาดกองกลางตัวใหม่ชาวเดนมาร์กอย่างไรก็ดีแนวรุกก็ยังขาดกาเบรียลเชซุสที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดไคฮาแวร์ตเจ็บหัวเข่าและบุคาโยซาก้าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอยู่ในช่วงรักษาตัวทั้งหมดมิเกลอาเตต้ากุนซือชาวสเปนเตรียมจัดชุดแกร่งลงเล่นภายใต้ระบบ 4-3-3 หน้าเป้าวิกตอร์โยเคเรสศูนย์หน้าตัวใหม่พร้อมล่าตาข่ายขนาบข้างด้วยโนนี่มาดูเอเก้และเอเรเบซี่เอเซ่หมายเลข10คนใหม่ที่น่าจะได้รับโอกาสก่อนกาเบรียลมาติเนลลี่แดนกลางเป็น3ประสานสุดแกร่งมาตินซูบิเมนดี้คุมจังหวะโดยมีมาตินโอเดกากัปตันทีมและดิแคนไรท์ร่วมประสานงานแนวรับคริสเตียนมอสเกราแข้งใหม่จากบาเลนเซียได้โอกาสจับคู่กับกาเบรียลมาการเยสขนาบข้างด้วยยูเรียนทิมเบอร์และลิคาโดคาลาฟิโอลี่ด่านสุดท้ายดาบิดรายาพร้อมเฝ้าเสาทัศนะแอตเลติกบิลเบาได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านครับทรงบอลรัดกุมดุดันอย่างไรก็ตามประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้ายอาจจะ drop ลงไปหากไร้นิโก้วิลเลียมขณะที่อาร์เซนอลเติบโตขึ้นในแง่ของการเก็บผลการแข่งขันแดนหน้าจัดจ้านทุกตัวเกมนี้น่าจะมีพื้นที่ในการโต้กลับมากขึ้นซึ่งด้วยความคมในแดนสุดท้ายทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีดีพอบุกคว้า3แต้มกลับไปฟันธงต่ออาร์เซนอลโป้งปิดบัญชี 1-0 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับอาร์เซนอล
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีเกมระหว่าง PSV พบกับแซงซิลัวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ PSV ต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกกันในเกมล่าสุดนั้นเป็น PSV ครับที่เอาชนะไปได้ 1-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ PSV ชนะ 4 แพ้ 1 โดยแพ้เทลสตาร์ 0-2 ชนะโกรนิงเกน 4-2 ชนะเอ็นเชเด 2-0 ชนะสปาร์ตา 6-1 ชนะโกอาเฮดอีเกิล 2-1 ทีมแชมป์ลีกแดนกังหันลมผ่านเข้ารอบลีกเฟสโดยอัตโนมัติฤดูกาลที่แล้วตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายหลังพ่ายอาร์เซนอลด้วยสกอร์รวม 3-9 สภาพทีมจะขาดอาลาซาเนเปียกองหน้าที่เจ็บหัวเข่ามาโรจูเนียแบ็กซ้ายเจ็บข้อเท้าและโจอี้เฟียบานกองกลางเจ็บต้นขาส่วนลงสนามทั้งหมดคาดว่ากุนซือปีเตอร์บรอสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกวางอีวานปริสิตหุบเข้ามายืนข้างในโดยมีรูเบนฟานบอมเมลกับเดนิสมันปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางจะส่งกุสทินเยอร์ดี้ชูเทนและอิสมาเอลไซบารีทำงานร่วมกันคู่เซนเตอร์ใช้งานไรอันฟามิงโก กับยาเรโกซิโอรอฟสกี้ ฟูลแบ็กวาง คิลเลียน ซินดิเลีย และแซจินโยเดส ด่านสุดท้ายมาเตสโควา เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแซงซีลัว ชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะอันเดอร์เลต 2-0 เสมอลาลูเวีย 0-0 ชนะสตองดา 3-0 ชนะเกน 3-2 และชนะลูเว่น 5-0 แซงซีลัว ทีมแชมป์ลีกเบลเยียมคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสเป็นครั้งแรก และลงเล่นรายการนี้เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน โดยในซีซั่นที่ผ่านมาร่วงตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบ 3 หลังแพ้ให้กับสลาเวียปาร์คด้วยสกอร์รวม 1-4 สภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของเควินแม็กอลิสเตอร์กองหลังพี่ชายของอเลซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวเตะลิเวอร์พูลรวมถึงโซฟิยาน บูฟานกองหน้าที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังกุนซือเซบาสเตียน โปโกโยลี่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่น่าจะเป็นอาโนอา เอลฮาสกับเควินโรดิเกสล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีร็อบชูปทำหน้าที่เพลย์เมเกอร์แดนกลางมาติอัส ราดมูเซอร์กับอดัม ซอกาเน่คุมเกมวิงแบ็กอานานคาไลลี่กับเอสซูนูเนียงวิ่งริมเส้น3เซนเตอร์แบ็กจะส่งรอสชายเคสคริสเตียนเบอร์เกอร์เฟดเดเลเซนด่านสุดท้ายเคลเชอร์เป็นรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะคู่นี้ PSV ศักยภาพเหนือกว่านะครับแถมได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์น่าจะเดินหน้าบุกเข้าใส่ขณะที่แซงซีลัวมาเยือนแบบระวังตัวแพ็กเกมรับแน่นและใช้อาวุธโต้กลับที่เป็นทีเด็ดอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นนั้นจัดจ้านกว่าน่าจะบทชนะ 2 เม็ดได้ฟันธง PSV กระทุง 2-0 คู่ที่ 3 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลาตี 2ครับเกมระหว่างสเปอร์พบกับบียาร์เรอัลโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อครึ่งลูกผลงานกับพวกกันในเกมล่าสุดนั้นเป็นบียาร์เรอัลที่บุกชนะมา 4-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแพ้บอร์นมัธ 0-1 ชนะแมนซิตี้ 2-0 ชนะเบอร์ลี่ 3-0 เสมอปารีสแซงต์แชร์แมง 2-2 และเสมอนิวคาสเซิล 1-1 ไก่เดือยทองคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกหลังซิลถ้วยยูโรปาลีกในฤดูกาลที่แล้วแม้ได้อันดับที่ 17 ในลีกก็ตามเป็นการกลับมาเล่นในถ้วยบิ๊กเอียเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 6 ปีหลังสุดและเป็นครั้งแรกต่อจากฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครับบรรดาผู้เล่นใหม่อย่างซาฟี่ซีมอนแลนดอนโคโลมูอานีชัวปาลินยาและโมฮัมเหม็ดคูดุสมีชื่อลงเล่นในรายการนี้ทั้งหมดแต่มาติสแต่อีบิซูมาและโคตะทากาอิถูกตัดชื่อออกไปเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่เจ็บยาวอย่างเจมส์เมดิสันเดยันคูลูเชฟสกี้และราดูดากูซินคาดว่าโทมัสแฟรงก์กุซือชาวเดนมาร์กเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นริชาริซอนโดยมีโมฮัมเหม็ดคูดุสเปเป้ซาและซาฟี่ซีมอนปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางชูอัลปารินยาแข้งเก่าชาวโปรตุเกสที่ยืมตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกผนึกกำลังกับโรดิโกเบนตากูเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นคริสเตียนโรเมโรกัปตันทีมผนึกกำลังกับมิกกี้ฟันเดเฟนขนาบข้างด้วยเปโดปอโรและเจสเปนด่านสุดท้ายกูเยเมวิคาริโอเฝ้าเสาฟอร์ม5นัดสุดของบียาร์เรอัลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอเซลตาบิโก 1-1 ชนะจิโรนา 5-0 ชนะเรอัลโอเบโด 2-0 แพ้แอสตันวิลล่า 0-2 และชนะอาร์เซนอล 3-2 เรือดำน้ำสีเหลืองคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกหลังได้อันดับที่ 5 ลาลิก้าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และเป็นการกลับมาลุยถ้วยบิ๊กเอียเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก่อนพ่ายลิเวอร์พูลรองแชมป์ในฤดูกาลดังกล่าว สภาพทีมจะขาด 2 กองหลังอย่างโลแกนคอสตาที่เจ็บหัวเข่าและวิลลี่คัมวาลี่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง รวมถึงเป่าคาบาเนสกองหน้าเจ็บหัวเข่าขณะที่เคราดโมเรโนกองหน้าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากเกมทีมชาติต้องลุ้นเช็คความฟิตเพชรฆาตตัวหลักอาโยเซเปเรสที่ทำ 22 ประตูในฤดูกาลที่แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงสนามในซีซั่นนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อก็ยังคงต้องลุ้นเช็คความฟิตเช่นเดิม คาดว่ามาเซเลโนกุนซือจอมเก่าเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นโอกาสของจอร์เกส มิคาลตาเซ่ศูนย์หน้าใหม่วัย 24 ปี ที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงลงล่าตาข่ายโดยมีนิโคล่าเปเป้ซานติโกเมซานยาและตายอนบูชาแนน ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางคุมเกมโดยปาเป้เกรกับโทมัสปาเตอดีตแข้งอาร์เซนอลแนวรับฮวนฟรอยกับราฟามารินยืนเซนเตอร์ด้วยการฟูลแบ็กซานติเอโกมูรินโญ่กับแซจี้กาโดนาสกัดกั้นอยู่หน้าหลุยจูเนียร์นายทวารชาวบราซิล ทัศนะไก่เดทองในยุคของแฟรงค์ส่งสัญญาณที่ดีด้วยเกม pressing อันหนักหน่วงการโต้กลับที่อันตรายทรงบอลมีความรัดกุมมากขึ้น ขณะที่บียาร์เรอัลออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ดีเกมรุกยังคงจัดจ้านเหมือนเดิมแม้ขาดกลุ่มตัวหลักไปหลายราย วัดกันแล้วสูสีอย่างไรก็ตามด้วยความเป็นเจ้าบ้านสเปอร์หน้ามีก๊อก 2 เบียดชนะแบบลุ้นเหนื่อยฟันธงสเปอร์ซิลชัย 2-1 ครับคู่ที่ 4 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 2 เวลาตี 2 คู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับบูเดเซียดอร์ทมุนด์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเวนตุสต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นยูเวนตุสครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้ 1 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะเจนัว 1-0 ชนะปาม่า 2-0 ชนะอตาลันตา 2-1 ชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 และเสมอเรจิน่า 2-2 ม้าลายคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสหลังได้อันดับที่ 4 กันโชซิลาในซีซั่นที่ผ่านมา โดยในปีที่แล้วร่วงตกรอบเพลย์ออฟหลังพ่ายให้กับ PSV ด้วยสกอร์รวม 3-4 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เกมนี้ต้องลุ้นเช็คความฟิตของฟรานชิสโกคอนไซเซาปีกโปรตุเกสที่เจ็บกล้ามเนื้อและถอนตัวจากทีมชาติ ขณะที่ฟาบิโอ มิเรติกองกลางเจ็บต้นขาช่วงลงสนามแต่ทีมก็จะได้อันเดียกัมเบียโซพ้นโทษแบนกลับมา คาดว่าอีกอร์ทูดอร์นายใหญ่ชาวโครแอตเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าโจนาธานเดวิดแข้งใหม่ชาวแคนาดาแย่งตำแหน่งกับดูซานบาลาฮูวิชที่ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กัน โดยมีต่วนคูปไมเนอร์กับเคนานยินดิส ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องพร้อมส่งเกรเฟนตูรามกับมานูเอลโลคาเตลลี่คุมเกมด้วยการวิงแบ็กจะส่งปีแอร์กาลูลูกับชูอัลมาริโอวิ่งขึ้นลง 3 แนวรับประกอบด้วยเฟเดริโกกาติ เบรแมร์และรอยแคลลี่ด่านสุดท้าย มิเคเล่ ดิเกรกอริโอเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบูเดเซียดอร์ทมุนด์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 3-0 เสมอซางเปาลี 3-3 แพ้โรดไวท์เอเซน 0-1 แพ้ยูเวนตุส 1-2 และชนะลิว 3-2 เสือเหลืองตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว หลังพ่ายบาร์เซโลนาด้วยสกอร์รวม 3-5 ก่อนคว้าตัวแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้อย่างหวุดหวิดเมื่อได้อันดับที่ 4 บุนเดสลีกาครับ ข่าวดีเล็กๆก็คือนิโก้โซลตเบกกองหลังที่เจ็บยาว 5 เดือนเต็มๆจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรง เริ่มกลับมาซ้อมแล้ว คาดว่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ขณะที่นิคลาสซูเล่เจ็บน่อง คาดว่าก็จะพักถึงเดือนตุลาคม อยู่เรียนบานมิดฟิลด์ตัวรุกช่วยเล่นทีมชาติ หลังเข้ารับการผ่าตัดข้อมือก็จะลงสนามไม่ได้เช่นกัน ขณะที่ฟาบิโอซิวาแข้งใหม่เจ็บกล้ามเนื้อต้องลุ้นเช็คความฟิตคาดว่ากุนซือนิโก้โควักจะจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งแซอูกีราซี่ที่กด 18 ประตูในปีปฏิทินนี้เป็นรองแค่คิเรียนเอ็มบัปเป้ของเรอัลมาดริดในบรรดาผู้เล่น 5 ลีกใหญ่ของยุโรปพร้อมล่าตะข่ายโดยมีคาริมอาเดเยมี่กับมักซิมิเลียนไบเออร์ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางโจบเบลลิงแฮมกับมาเซลสบิเซอร์คุมเกมด้วยกันวิงแบ็กจะส่งดาเนียลสเวนสันกับยานคูโต้ขับเคลื่อนแผงแบล็กทีจะเป็นรามี่เบนเซไบนี่วันเดมาอันตอนและอารอนอันเซลมิโนด่านสุดท้ายเกกรอโคบิลรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะม้าลายยุคทูดอเล่นด้วยความรัดกุมและมีอิสระมากขึ้นในการเดินเกมรุกแดนหน้ามีอาวุธหลากหลายแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่เสือเหลืองฟอร์มขึ้นลงๆเกมรุกใช้ได้แต่เกมรับค่อนข้างเปราะยังมีช่องให้เจาะง่ายไปหน่อยดูแล้วยูเวนตุสมีโอกาสฟาด3แต้มต่อหน้าแฟนบอลของตนเองฟันธงยูเวนตุสเฉือนชัย 3-2 คู่ที่ 5 ครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกเวลาตี 2เกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อ 1 ลูกครึ่ง ผลงานการพบกันใน 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้ทั้ง 4 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะมายอร์กา 2-1 ชนะเรอัลโอเบโด 3-0 ชนะโอซาซูน่า 1-0 ชนะตีโร 4-0 และแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง 0-4 ราชันชุดขาวเจ้าพ่อถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการเป็นแชมป์ 15 สมัยมากกว่าทุกสโมสรแต่ในปีที่ผ่านมาตกแค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายหลังพ่ายแบบไปกับต่ออาร์เซนอลปิดฉากยุคของคาร์โลอันเชลติแบบมือเปล่านำมาสู่การแต่งตั้งชาบี้อลองโซขึ้นเป็นกุนซือคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสภาพทีมยังขาดจูดเบลลิงแฮมกองกลางที่เจ็บหัวไหล่เฟรกกองเมนดี้แบ็กซ้ายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเอดูอาโดกาวามิงกากองกลางเจ็บข้อเท้าและเอนริกกองหน้าดาวรุ่งเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังช่วยลงสนามทั้งหมดขณะที่อันโตนิโอรูดิเกอร์เซนเตอร์ชาวเยอรมันเจ็บต้นขารายนี้พักยาวคาดว่าชาบี้อลองโซจะจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกคิเรียนเอ็มบัปเป้ดาวซันโวยุโรปในปีที่ผ่านมาพร้อมซันโวโดยมีวินิซิอุสจูเนียร์ที่ไม่ได้เล่นทีมชาติในรอบล่าสุดฟิตเต็มถังและฟรังโกมาสตันตูโอโนตัวใหม่ชาวอาร์เจนตินพร้อมขนาบข้างแดนกลางอาดากูแลเพลย์เมเกอร์ตุรกีโดดเด่นมากพร้อมปั้นเกมร่วมกับเฟเดริโกวันเบเดโดยมีออเรเลียนซูอาเมนี่ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแนวรับเอแดมิลิเตายืนคู่กับดีนเฮาเซนเซนเตอร์ดาวรุ่งแบ็กสองฝั่งเป็นเทนอเลซานเดอร์อาโนแข้งใหม่ชาวอังกฤษขนานไปกับอัลบาโรกาเลเลสด่านสุดท้ายที่โบกูตัวรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะลอริยง 4-0 แพ้โอลิมปิกลียง 0-1 ชนะปารีส FC 5-2 แพ้แรน 0-1 และชนะแอสตันวิลล่า 3-1 โอลิมปิกมาร์เซย์รองแชมป์ลีกเอิงในปีที่ผ่านมากลับมาเล่นในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง นับจากตกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งพ่ายจุดโทษต่อพานาธิไนกอสของกรีซครับ สภาพทีมจะขาดรูเบนบรังโกในทวารที่เจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ ขณะที่เจฟฟรีย์กงด็อกเบียกองกลางเจ็บศีรษะ ส่วนนีกอไปเสากองหน้าใหม่ต้องเช็คความฟิต แต่ทีมก็จะได้ CJ เอ็นเกนไรลี่ปากาหลังโพโตแบงกลับมา คาดว่าโรเบโตเดแชบี้กุนซือชาวอิตาเลียนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งปีแอร์แอมเมริกโอบามิยองลงล่าตาข่าย โดยมีเมสันกินวูดอดีตแข้งแมนยู อามีน ซูรีและชิโมชิเวอาปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางคุมเกมโดยอังเคลโกเมส ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก แนวรับเลโอนาร์โด บาเรดียืนเซนเตอร์ร่วมกับนาเยฟอาร์เกสขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กมิเชลอาเมีย มูริโย และอูลิเซส กาเซีย โดยมีเคโรนิโม รูยี่ เฝ้าเสา ทัศนะราชันชุดขาวในยุคของชาบี้อลองโซมีการปรับเปลี่ยนและลงตัวมากขึ้นเกมรุกไว้ใจได้เมื่อเอ็มบัปเป้ประจำการอีกทั้งยังมีการสร้างสรรค์โอกาสอย่างต่อเนื่องเกมรับไม่ได้แย่แม้มีปัญหาตัวเจ็บเพียบขณะที่มักเซเริ่มฤดูกาลแบบโอลหม่านเล็กน้อยด้วยปัญหาภายในแต่โรเบโตเดชาบี้แก้ไขได้ดีและกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามคุณภาพที่เหนือกว่าบวกกับจุดแข็งในบ้านเรอัลมาดริดมีโอกาสยิงขาด2เม็ดไม่ยากฟันธงต่อเรอัลมาดริดยิงทะลุเรท 2-0 คู่ที่ 6 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลาตี 2อีก 1 คู่เกมระหว่างเบนฟิก้าพบกับคาราบักด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบนฟิก้าต่อลูกครึ่งควบ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเบนฟิก้าชนะ 3 เสมอ 2 ด้วยเสมอซานตาคาร่า 1-1 ชนะอันเวกา 2-1 ชนะเฟเนบาเช่ 1-0 ชนะทอนเดล่า 3-0 และเสมอเฟเนบาเช่ 0-0 เยลิปอนรองแชมป์แดนฝอยทองเข้ารอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกหลังชนะเฟเนบาเช่ของตุรกีในรอบเพลย์ออฟส่วนฤดูกาลที่แล้วตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนื่องจากพ่ายบาร์เซโลนาด้วยสกอร์รวม 1-4 สภาพทีมไม่มีผู้เล่นหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นชอเกลซิวาที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเตียโกกูเวอาเจ็บหัวไหล่อเลซานเดอร์บาเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดซึ่งอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดนอกจากนั้นเรนาโตซานเชสมิดฟิลด์ตัวกลั่นยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บต้นขาบรูมาพักยาวตั้งแต่เกมกับเฟเนบาเช่รอบที่แล้วขณะที่นูโน่เฟรดิกดาวรุ่งวัย 21 ปีก็เจ็บกล้ามเนื้อคาดว่าบูโน่ลาสเตรียมจัดทีมลงเล่นในสนามในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นวานเจลิสฟาบริดิสโดยมีเฟรดิกออเนสเรอันโดบาเรโรและอันเดียสเซลเดลูปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นริชาร์ดลีออสกับเอนโซบาเรเนเซียคุมเกมด้วยกันแนวรับนิโคลัสโอตาเมนดี้จอมเก๋าชาวอาร์เจนตินจับคู่เซนเตอร์กับอันโตนิโอซิวาขนาบข้างด้วยอามาเดดิสและซามูเอลดาวด่านสุดท้ายซามูเอลโซอาเรสเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคาราบักชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอซีร่า 1-1 ชนะคาวาน เยบลัก 2-0 แพ้เฟเรนวารอส 2-3 แพ้ซุมกายิส 0-1 และแพ้เฟเรนวารอส 3-1 คาราบักทีมแชมป์อาเซอร์ไบจานเริ่มต้นเส้นทางสายแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบ 2 ก่อนเข้าถึงรอบลีกเฟสหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ครับสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมจะขาดแค่อามิน รามาซานอฟที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าคาดว่ากุนซือคูบาน คูบานอฟเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกนาริมานอาคุนซาเดยืนตรงกลางโดยมีอับเดล ลา ซูแบกับเลอันโด อันดราเดเปิดบอลแดนกลาง 3 ประสานเปโด บินคาโย มาโค ยานโควิด และคาดี้บอเกสทำงานร่วมกันแนวรับเบลุน มุสตาฟาซาเดยืนคู่กับมาสเตอุสซิดวาในตำแหน่งเซนเตอร์ ฟูลแบ็กเป็นเอวิน คาฟากุลิเยฟกับโทราบายรามอฟโดยมีมัสเตอุสโคชาสกี้เป็นด่านสุดท้าย ทัศนะเบนฟิก้าเหนือกว่าหลายขุมครับเป็นบอลรัดกุมและเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายยิ่งเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกใส่อย่างต่อเนื่องคาราบักสู้ด้วยวินัยและทีมเวิร์กแต่เจอนวดอย่างต่อเนื่องรับรองมียุบแน่ลุ้นเหยี่ยวลิปปอนคว้าชัยได้ไม่ยากเรทเปิดแพงไปนิดแต่ยังน่าเชียร์ฟันธงต่อเบนฟิก้าถล่ม 3-0 คู่ที่ 7 เป็นเกมคาราบาวครับอังกฤษในรอบที่ 3 เวลาตี 2ครับเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่าด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอสตันวิลล่าต่อปอผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้ซันเดอร์แลนด์ 1-2 ชนะบอร์นมัธ 2-0 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 และเสมอมิเชนกลัดบัก 2-2 เบรนท์ฟอร์ดผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวครับหลังบุกชนะบอร์นมัธ 2-0 ในรอบที่แล้วส่วนในลีกเปิดบ้านรับมือเชลซีในโปรแกรมวันเสาร์ที่ผ่านมาขุมกำลังเสียโยอันวิซ่าไปให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ก็ได้รีดเนลสันเข้ามาในวันปิดตลาดอย่างไรก็ตามรีดเนลสันนั้นก็คงต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตหลังจากไม่ได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลเลยตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่วิตาลียาเนลซึ่งพลาดการช่วยทีมชาติบอสเนียเนื่องจากเจ็บเท้าอาการดีขึ้นหลังกลับมาซ้อมแต่คงต้องลุ้นเช็คความฟิตส่วนอีกอร์เตียโกอาจเป็นที่เด็ดในแนวรุกคาดว่าคริสแอนดูจะยึดหมาก 3-4-1-2 โดยหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้คุณอาจจะส่งฟาบิโอคาวานโยกับเควินเชเด้ลงล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีอันโตนีมิลัมโบปั้นเกมในฐานะเพลย์เมเกอร์ห้องเครื่องเป็นฟองออนเวกากับมาเชียเยนเส้นคุมเกมด้วยการวิงแบ็กจะเป็นอารอนฮิกกี้กับริโก้เฮนรี่โดยมี3เซนเตอร์แบ็กจะเป็นเอธานพินนอกคริสโตเฟอร์อาเยอร์และเซฟฟานเดเบิร์กอดีตแข้งลิเวอร์พูลเก็บกวาดก่อนถึงฮาคอนวานดิมาสันนายทวารสำรองฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-1 เสมอนิวคาสเซิล 0-0 ชนะบียาร์เรอัล 2-0 และแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์ 1-3 สิงห์พยองผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวคัพในฤดูกาลนี้จากการคว้าสิทธิ์ลงเล่นในทั่วยุโรปส่วนในลีกเตรียมเยือนเอเวอร์ตันในโปรแกรมวันเสาร์อดีต2แข้งทอฟฟี่อย่างอามาดูโอนาน่าและลอสปาร์คลีย์ไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือไม่โดยรายแรกนั้นเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับส่วนรายหลังยังไม่ฟิตเต็มร้อยขณะที่แมตตี้แคทแบ็กขวาเจ็บแขนจากเกมทีมชาติต้องเช็คความฟิตบูบาก้ากามาร่าก็ฟิตไม่ทันแน่ในเกมนี้แต่อันเดสกาเซียลงเล่นไม่ได้แน่นอน2ตัวยืมฮาวิเอเลียสที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลมีลุ้นเป็นตัวเลือกแรกเช่นเดียวกันกับเจดอนซานโชที่มาจากแมนยูไนเต็ดในวัน deadline ก็พร้อมลงสนามเช่นกันอุนายเอเมรี่กุนซือชาวสเปนเตรียม rotation ผู้เล่นหลายรายในรายการนี้ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 แนวรุกขยับเอวองกีชองขึ้นมายืนเป็นหน้าเป้าโดยมีเจดอนซานโชฮาวิเอเลียสและเอมิลิโนบวนเดียปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องยูริเตเรมันกับจอห์นแม็กกินคู่กันเซนเตอร์เป็นรามาเร่โบกาจับคู่กับเปาตอเรสแบ็กสองฝั่งใช้งานคริสตันโรกับลูกาดีนด่านสุดท้ายแซมพอสเตอร์ได้โอกาสเฝ้าเสาทัศนะ2ทีมระดับพรีเมียร์ลีกนั้นชนกันเองและเจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ดกุมความได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านยังเป็นบอลวิ่งสู้ฟัดและมีการต่อบอลที่มีประสิทธิภาพขณะที่แอสตันวิลล่าออกสตาร์ทไม่ดีนักในปีนี้แต่มีการเสริมทัพที่น่ากลัวในช่วงปลายตลาดซื้อขายขุมกำลังดูเหนือกว่านิดๆครับมาเยือนแบบนี้ไม่ง่ายแน่ดูแล้วมีสิทธิ์จบ90 นาทีด้วยผลเสมอฟันธงรองเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้เสมอกันไป 2-2 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 เกมคาราบาวคัพรอบ 3 เวลาตี 2นะครับเกมระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับมิลวอลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คริสตัลพาเลซต่อลูกครึ่งผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นคริสตัลพาเลซที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซชนะ 2 เสมอ 3 โดยชนะแอสตันวิลล่า 3-0 เสมอเฟรดิกสตัด 0-0 เสมอฟอเรสต์ 1-1 ชนะเฟรดิกสตัด 1-0 และเสมอเชลซี 0-0 คริสตัลพาเลซผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวครับในฐานะสโมสรที่เล่นในทั่วยุโรปส่วนในพรีเมียร์ลีกเตรียมเปิดบ้านรับมือซันเดอร์แลนด์ในโปรแกรมวันเสาร์ข่าวร้ายก็คืออิสมาอิลาซาซึ่งมีส่วนร่วม 9 ประตูจาก 12 เกมหลังสุดของคริสตัลพาเลซมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากการเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลและอดัมวอร์ตันนั้นก็ถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเนื่องจากเจ็บต้นขาซึ่งจะชวดลงสนามต่อจากซิกดูกูเร่ชาดีริยาดเอนดี้เอ็นเคเชียและคาเลบปอฮาที่อยู่ในระหว่างรักษาตัวขณะที่แข้งใหม่อย่างเยเรมี่ปีโนคริสตันตุสอูเซ่และเจดีกองโวอยู่ในข่ายเป็นตัวเลือกลงสนามกุนซือจอมแท็กติกโอลิเวอร์การ์เนอร์จะยึดหมาก 3-4-3 แต่จะ rotation มาตำแหน่งหน้าเป้าอาจจะเป็นโอกาสของคริสตันตุสอูเซ่โดยมีโรแมงเอเซ่กับจัสตินเดเวนนี่ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางวางคาเดนรอดนี่กับไคชิคามาดะกำกับเกมอยู่ด้วยกันวิ่งแบ็กสองฝั่งเป็นนาธาเนียคลายส์บอนาโซซาวิ่งขึ้นลง3เซนเตอร์คริสริชาร์ดมาร์เกฮีและเจดีก้องโวโดยมีวอเตอร์เบรนิเตสรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม5นัดล่าสุดของมิวอลชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้เร็กแฮม 0-2 ชนะโคเวนทรีซิตี้ 2-1 ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-0 แพ้มิดเดิลสโบร 0-3 และชนะนิวพอร์ต 1-0 มิลวอลจากแชมเปี้ยนชิพผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวคัพหลังชนะโคเวนที่ 2-1 ในรอบที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดวิลเลียม สมอลโบน และแคสเปอร์เดนอเร่ที่บาดเจ็บทั้งคู่ คาดว่าอเล็กนิวกุนซือชาวสกอตแลนด์เตรียมจัดทีมแบบ rotation ลงสนามในรายการนี้ แต่จะมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้า เควินบิสเนสล่าตาข่ายโดยมีแจ็คฮาวแลนด์ ลุกดันเคิลและไอโดโม เอมากูปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่อง มาซิโม ลูออนโก กับแดเนียลแครีคู่เซนเตอร์วาง คริสตานคลามากับคลามานแกลนผนึกกำลัง ร่วมกับเวสลีย์ฮาร์ดิงกับโจไบรอันกัปตันทีมโดยมีแม็กโคลคลอมนายทวารสำรอง เฝ้าเสา ทัศนะคริสตัลพาเลซแข็งแกร่งกว่าเยอะครับ แถมยังได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ส่งบอลรัดกลุ่มและดุดันขณะที่มิลวอลเป็นบอลเปิดหน้าแรกแต่หลังบ้านไม่แน่นสักเท่าไหร่ ดูแล้วพาเรตเผด็จศึก 2 เม็ดไม่ยากฟันธงต่อคริสตัลพาเลซเด็ดขาดไปเลยครับเกมนี้คว้าชัย 3-1 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอังคารที่ 16 กันยายน ใส่เลยอาร์เซนอล PSV สเปอร์ ยูเวนตุส เรอัลมาดริด เบนฟิก้า เบรนท์ฟอร์ด และคริสตัลพาเลซนี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN ครับคัดสรรให้คุณแล้วเช่นเคย
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับอาร์เซนอล
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดี